ดีจ้า
โอ้ สวัสดีครับ
ว่าทักไปนี่บ่ได้ยินเสียงบ่ค่ะ ไลน์บ่เตือน
แม่น แม่น ว่าซั่นก็ตอบแล้ว ว่าซั่นก็ดึงแล้ว
โอ้ ค่ะ ค่ะ เอา ว่าจังใดเลขความฝันน่ะ งวดนี้ฝันดีติ
ฝันเป็นตัวเลข เป็นตัวหยังสิละ
ค่ะ ฝันได้เป็นตัวเลยตินี่
แม่น อ่ะ ความฝันเล่าหน่อยสิ
จ้า
แล้วตอนนี้หวยออก 111
เบิ้ลหนึ่งเลยบ่จ้า
21
แม่น สามตัวเลยน่ะ 111 โอ้ ห่วย ฝันจังซี่เคยออกบ่ ฝันว่าหวยออกนี่แสดงว่าเพิ่นฝันเคยออกแม่นบ่จ้า
เคย ก็งวดที่ให้ ที่ 22 อะค่ะ
จ้า
22 พอดีตรงกับวันเกิดด้วย 20 มันออก แต่ที่ไม่ได้กลับไง
จ้า
มันออกไอ้นั่น 202 ข้างบนน่ะ
จ้า โอ้ย เสียดายเนาะ
แม่ให้ แม่ที่ตายแล้วอะเขาให้
อ๋อ
ให้ 22 นู้นน่ะ
จ้า
แล้วคน
ค่ะ
คนนี้ก็คือเขาให้ไปซื้อเลข 530
จ้า
แต่ตอนนี้ พอซื้อเนี่ย หวยเขาออกรางวัลงวดที่ 1 เนี่ย มันไม่ใช่เลข 530 จะเป็น 111 ก็เลยร้องเลยอ่ะ ตองหนึ่ง
ตองหนึ่ง โอ้
ลองดู
จ้า อันนี้ก็เป็นแค่ความฝันเนาะ แนวทางความฝันเนาะจ้า
ค่ะ
เออ ค่ะ เอาให้โชคๆ เด้อ 11 ก็ดังอยู่เด้อ หลายสำนักก็ให้มาอยู่จ้า 11 อ่ะ แต่ว่าเฮามีสูตรโค้งสุดท้ายบ่จ้า คนโคราช
มีเนาะ มี มี
โค้งสุดท้ายเฮาก็มีคือเก่าเนาะ งวดนี้
มีคือเก่า ว่าสิได้บ่มีก็แต่ว่าก็มันก็ ผมบอกก็สิบอกนั่น พลาดไปโตสองโตนี่ละมั้งก็สิเปลี่ยนตัวสองตัวนี่ละ
จ้า ค่ะ เอากะซั่นเฮามาโค้งสุดท้ายในงวดนี้ค่ะ มื้ออื่นเลขก็ออกแล้ว
เออ
ค่ะ ค่ะ โค้งสุดท้ายในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เนาะ
ครับ
จ้า จ้า
เอาวิ่งตัวเก้าละ
แม่นบ่จ้ะ
1 กับ 9 สิ 1 กับ 9 1 กับ 9 มัน 6
วิ่ง 1 กับ 9 จ้า อันนี้บนเนาะ
บน บน จับคู่ได้ก็ 13
13
19
19
83
83
แล้วก็เนี่ยตัวเปลี่ยนคือ 93 นี่ตัวเปลี่ยนแล้วตัว
93
เน้นออก
จ้า
93 19
จ้า
เน้น
93 กับ 19 ตัวเน้นเด้อจ้า
เลขวิ่งนี่ก็เอาตัวใดก็ได้ คิดว่าคันมาก็มา อาจจะมาเบิ้ลก็ได้ มาคู่ก็ได้ เอา 1 เอา 9 ละไป
จ้า ฟันไปที่ 9 เนาะ จ้า
ครับ มันเลือกบ่ถูกนะ พี่กับน้องตัวนี้มัน ไอ้ 1 กับ 9 นี่ผมว่าจั่งใดมันบ่แน่ อาจจะมาทั้งสองตัวจั่งใดก็บ่จักล่ะ
ค่ะ อาจกอดคอกันมา
อาจกอดคอกันไม่แม่น
จ้า
เอาสามตัว วันนี้ก็เลขสามตัว
จ้า
เลขหลักร้อยก็หลักร้อย
จ้า
หลักร้อยก็มี 0
0
9 เอ้ย 0895
0895 อันนี้หลักร้อย
เน้นที่ 5
เน้นไปที่ 5
ครับ
จ้า
สามตัว
ค่ะ
สามตัว เดี๋ยวเด้อ สามตัว
จ้า
สามตัวผมว่างวดนี้บ่น่าจะพลาดนะ
จ้า มั่นใจคักสามตัวนี่
แม่นอยู่ สามตัว 593
593
519
519
583
583
093
093
เอาหกเต็มๆ เนาะ เอาหกหางเต็มๆ แล้วอ่ะ
จ้า
093 แล้วก็ 913
913
แล้วก็ 793
793
793 นี่เป็นตัวกัน
จ้า
ครับ นี่ครับ
อันนี้ถึงๆ
เน้นก็คือ 593 ตัวเน้นเนาะ
จ้า
593 519
จ้า
แล้วก็ 093
จ้า
ตัวเน้น
ตัวเน้นสามหาง
สามหางครับ
จ้า แต่ว่าก็ต่อยๆ กันไว้นำแน่
จะมักกะจัดไปสละ
จ้า
แล้วทีนี้ล่างครับ ล่าง
ล่างจ้า
5 กับ 6
วิ่ง 5 กับ 6
เน้นที่ 6
เน้นไปที่ 6 จ้า
ไป 65 แล้วเนาะ
65
ครับ 65 62
62
68
68
9
69
กัน 06 ตัวหนึ่ง
กันไว้ 06 จ้า
ครับ นี่ละ ตัวเน้นๆ ก็คือ 65
จ้า
62
เน้นให้สองหางคือ 65 กับ 62 เนาะ
ครับ
เลขกะ เลขบนนี่ไปชนกับความฝันเพิ่นละเด้จ้าเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ เพิ่นได้ 11 เนาะ ตอง 1 เฮาก็ยังมีวิ่ง 1 อยู่เด้ 1 กับ 9
อันนี้ 1 กับมีครับ แต่ว่าผมก็มั่นใจ 1 กับ 9 ผมมั่นใจได้ว่าอาจจะมาทั้งคู่คือจังใดก็จัก
ย่านมันกอดคอกันมาบ่จ้า
แม่นครับ เพราะว่า 931 นี่จำได้ว่าที่เราฝันตอนนั้นนะ เราฝัน 931 งวดที่แล้วอ่ะ
จ้า
เออ นั่นแหละ มันบ่แน่ อาจสินำมาออกงวดนี้ก็ได้ มันก็มาตรงกับเลขอันนี้พอดี เลขผมเฮ็ดพอดี 939 มี 3 มี 9 มี 1 นี่
ย่านมันบ่ออกงวดนี้ มักนำเพิ่นพู้นแหล้ว เลขเพิ่นฝัน 11 พู้นแหล้ว ตอง 1 พู้นแหล้ว
เลข 39 โอ้ย เลขเบิ้ลมันสิ ผมก็บ่นั่นหรอก บ่ค่อยนั่นเลย เพราะว่ามันออกมาแล้วสองงวดแล้วเนาะ
เอ้า มันบ่แน่เด้จ้ะ มันอาจสิเบิ้ลฮอดสิ้นปีพุ้นเด้
จ้ะ แม่นอยู่ <laughs> ก็สิเบิ้ลคักเบิ้ลแน่โพด
เนาะ แต่ว่าก็ถ้าแม่นออกเบิ้ลนี่ก็ตายอีกล่ะ
ป๊าด มันไผสิมานำก็ได้เบิ้ลหั้นนะ แต่ว่าก็มีเพิ่นให้กันหลายได้ 11 กันเด้
แม่นจ้ะ 11 นี่รู้สึกว่าก็หลายอาจารย์หลายสำนักเพิ่นให้มาอยู่เด้ 11 นี่
เลขฝันนี่ เลขฝันนี่มันฝันแต่ต่องวดเพิ่นเด้นะ
โอ้ เพิ่นฝันต่องวด บ่แน่เด้ค่ะ เพิ่นเป็นคนฝันแม่น เพิ่นมักเกี่ยวฝันเกี่ยวกับเรื่องหมู่นี้ เพิ่นอาจสิให้โชคให้หมานก็ได้ เฮาก็บ่ฮู้เด้ ก็หลายโค้งสุดท้ายเฮาแล้ว แต่ว่าผู้ใดสนใจ เพื่อนบ้านก็ยังเหมือนเดิมแล้วค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรคือเก่าเนาะ
ครับ คือเก่ามันก็ผิดมาแน่ ถูกแน่ จ้ะ แต่ว่าเมื่อวานนี่ก็เข้าอยู่ 24 ตรงๆ เมื่อวานนี่ก็ได้
ก็ตามสูตรก็ได้ เอ้า
แต่ว่างวดนี้ก็ผมก็ฝากเอฟซีเด้อ อย่างไรก็ได้ งวดนี้ข้างบนนี่ก็ผมมั่นใจอยู่ ข้างบนนี่มั่นใจอยู่
จ้ะ มั่นใจ งวดนี้ มั่นใจเลขบนคัก
เลขบนนี่ก็ 1 กับ 9 นี่มาแน่นอน เจ้าสิเป็น 1 หยัง 9 หยังเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่าทิ้ง
มานำกันกับบ่จัก
จ้ะ มื้ออื่นนี่แหละ จังได๋เฮาก็ฮู้ ออกคักๆ
มื้ออื่นนี่ก็ฮู้ครับ
จ้ะ
จังได๋ก็
ค่ะ ได้ยินได้ฟัง
นั่นก็ 93 19
จ้ะ โอเคค่ะ ตามนั้นจ้ะ ครับ เอา ถ้าแม่นผู้ใดอยากติดต่อทางเพื่อนบ้านก็สิปักให้เบอร์โทรได้เหมือนเดิมเนาะ หรือว่าช่องลัคกี้ช้างเนาะค่ะเนาะ ตามนั้นเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ครับ ค่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ